จนกว่าจะก็ข้อปากจะส่งมาถึงบ้าน หนูจะต้องอยู่เพียงตัวเดียว เข้าใจไหม เพราะว่าหนูเป็นคนผิดคนดื้อ ไม่ว่าคิดจะวางแผนจะฮุบมรดกอะไรก็แล้วแต่ ทำไม่สำเร็จหรอกเข้าใจไหม แม้แม่จะมาอยู่ด้วยอ่ะ แต่แม่ก็ต้องกลับไปบ้านนู้น ซึมตอนนี้ซึมเนี่ย ถ้าไม่มีพ่อเนี่ยก็จะเป็นหมาเรียบร้อยแบบนี้ พอมีพ่อเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ เปรี้ยวทันทีเลย ว่าข้าวเหนียวนะมันกำลังวางแผนฮุบมรดกยายยงเป็นของมันตัวเดียวแน่เลยว่ะ แบบว่าทำเป็นทำตัวมีปัญหา แล้วก็แบบว่าให้ยายเอาไปอยู่บ้านหลังสีชมพูตัวเดียวว่ามันจะต้องพยายามคิดวางแผนเพื่อเอามรดกทั้งหมดของยายไม่ว่าจะที่ดินบ้าน อสังหาริมทรัพย์สังหาเป็นของมันตัวเดียวแน่เลยผมว่าข้าวเหนียวมันต้องวางแผนอยู่แน่ๆเลย อันนี้คือทฤษฎีสมคบคิด ไปดูนะว่าจริงไหม ไปดู ไป เออ
โดนมรดกหรือเปล่าเนี่ยดูตัวมั้งเปล่า
มึงไม่ได้มรดกแล้วไอ้ข้าเจ้าเอ้ย หายไปไหนหมดวะ ว่าอยู่ในห้องแอร์ชัวร์วางแผนฮุบมรดก ไม่มีเลยอ่ะ ตามโต๊ะตามซอกตามแช่ไม่มีเลยดูดิ ไม่มีเลยสักตัว กูว่านะ หรือยายเซ็นพินัยกรรมยกบ้านหลังนี้ให้ไปแล้ววะ ป๊าด โอ้ดูนอน มาอยู่กับลูกเราสวยเหนียว
ไม่ขี้เกียจ มองคอน
มองคอน เป็นยังไงบ้าง ได้มรดกไปหมดหรือยัง หาสวยเป็นไงบ้างลูก โอ้ มานี่สิ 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 โอ้ มานี่ มานี่ มานี่สวยมานี่ สวยต้องมาอยู่กับลูก โอ้ ข้าวสวยเนี่ยต้องมาดูแลลูกชายนะครับ หลังจากที่ลูกชายเนี่ยมีปัญหากับคุณพ่อ แล้วก็ต้องย้ายมาอยู่คนเดียวแล้วก็ซึมมากนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องส่งแม่ข้าวสวย มาดูแลลูกชายข้าวเหนียวนะครับ พี่ๆสวยก็ซึมใช่ไหมอยู่บ้านหลังนี้ ไม่แน่นะครับเนี่ยจะเป็นแผนของข้าวเหนียวที่วางไว้เพื่อฮุบสมบัติหรือบ้านหลังนี้ของยายเพียงลำพัง แล้วก็สวยคือแม่ที่สมรู้ร่วมคิด หนูอยากได้มรดกคุณยายใช่ไหมลูก
ไม่ใช่เลยค่ะ สวยแค่มาดูโลกเฉยๆค่ะ สวยเป็นหมานะคะ สวยจะไปคิดเยอะคิดเยอะคิดอย่างนั้นได้ไงคะ
อืมระหว่างนี้ที่รอตะกร้อครอบปากก็ อยู่ตัวเดียวไปเข้าใจไหม จนกว่าจะได้ตะกร้อครอบปาก จนกว่าตะกร้อครอบปากจะส่งมาถึงบ้าน หนูจะต้องอยู่เพียงตัวเดียว เข้าใจไหม เพราะว่าหนูเป็นคนผิดคนดื้อ เพราะว่าเราผิด ไม่ว่าคิดจะวางแผนจะฮุบมรดกอะไรก็แล้วแต่ ทำไม่สำเร็จหรอกเข้าใจไหม เราจะต้องอยู่เพียงตัวเดียว เข้าใจไหมครับ แม้มันจะเศร้าจะซึมก็ต้องอยู่ตัวเดียว เพราะว่าหนูไปกัดคุณพ่อ แม้แม่จะมาอยู่ด้วยอ่ะแต่แม่ก็ต้องกลับไปบ้านนู้น แม่เขามีสิทธิ์กลับไป เพราะว่าแม่เขาไม่ได้มีปัญหา พ่อเขาเจ้าเนี่ยเขาก็ เหมือนเขาหาอยู่นะเขาเจ้าแค่เขาพูดไม่ได้เขาพยายามเดินหาลูกเขาอยู่นะครับพี่ๆ
ซึมเลย
นี่แหละ ผลของการลงโทษ ยังไงซะ ผมเข้าใจความหวังดีของทุกๆคนที่พี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มา แล้วก็พี่ เอฟ ซี ก็เข้าใจเรานะครับในการแยกบ้านเพื่อป้องกันการปะทะนะเผื่อกัดมาตาบอดดูแลรักษายากอีก นั่นแหละเข้าใจเปล่าต้องรออย่างเดียวเลย คือรอตะคอกเข้าปาก เดี๋ยววันนี้เราให้สวยอยู่เป็นเพื่อนลูกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเปิดแอร์ให้เย็นๆฉ่ำๆไปเลยนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนเพื่อป้องกันการเป็น heat stroke นะครับพี่ๆไปเปิดแอร์ให้อยู่ตรงนี้เข้าใจไหมได้ตะกร้อเข้าปากเมื่อไหร่ก็กลับไปอยู่ไปวิ่งเล่นเหมือนเดิม อยู่ในห้องเล็กๆไปก่อนเลย เข้าใจเปล่าซึมตอนนี้ซึมเนี่ยถ้าไม่มีพ่อเนี่ยก็จะเป็นหมาเรียบร้อยแบบนี้ พอมีพ่อเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ เปรี้ยวทันทีเลย หวังว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างพ่อกับลูกนะครับ จะเบาลงนะครับ ด้วยตะกร้อข้อปากและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องเขาจะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันกำลังผิดนะครับพี่ๆเนี่ยเขาน่ารักนะเขาอ้อนเขาอยากได้ความรักจากคุณซึ่งเราก็เข้าใจนะ แต่ว่าการแสดงออกของน้องข้าวเหนียวเนี่ยยังไงเขาเป็นหมาเนาะเขาคงอยากได้ผมเข้าใจแหละ จะไปตีเขาจะไปทำร้ายร่างกายเขามันไม่ใช่ทางออกที่ดี ตีไปก็ตายเปล่านะครับพี่ๆเพราะว่าก็น้องเขาอยากได้ความรักแล้วยิ่งแบบเรารู้ว่าเขาอยากได้ความรักแล้วไปตีเขามันก็ยิ่งยิ่งไม่ใช่ทางที่ควรทำนะครับพี่ๆผมก็เลยอ่ะแยกซะก่อนแล้วก็รอเนาะลูกเนาะอืมอยู่กับยายวันนี่หอมจังเลยไปเข้าห้องแอร์ดีกว่าปะ
หาวหาวโอ้น่ารักอ่ะ
อุ้ย แล้วดูขด ขดดูแบบขดแบบ
<laughs> คนแบบโคตรอุ้มเข้าช่วยมั้งสิ
เดี๋ยวอุ้มเขา
เดี๋ยวพัดลม
ประตูห้องก็ต้องล็อกดีๆนะข้าวเหนียวเนี่ย
อืมนักปีนป่าย
สวยไหมเร็วเปิดแอร์ให้เปิดแอร์ให้รีโมทแอร์ประตูก็ต้องปิดดีๆนอนอยู่ตรงนี้สองตัวนะเข้าใจไหมคะดูแลลูกนะคะเขาสวยดูแลนะคะเดี๋ยวมารับกลับไปนะโอ้เดี๋ยวมากลับไปนะเย็นๆ
นอนละ ง่วงง่วง
ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับพี่ๆนี่ เดี๋ยวตอน สิบหกนาฬิกาเดี๋ยวจะมารับข้าวสวยลงไปแล้วก็จะมาปิดแอร์นะครับพี่ๆก็ไม่น่าจะเกินวันสองวันนี้ อ่าตัว ที่ครอบปากเขาจะมาถึงเดี๋ยวรอดูวันนั้นกันว่าจะเป็นยังไงโอเคสำหรับวันนี้ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะพี่ๆ หมอนนะจ๊ะพี่ๆก็นี่เป็นคอลเลกชันนี้ก็เหลือแค่เท่านี้นะเหลือเท่านี้เหลือแค่ตรงนี้นะครับพี่ๆหมดแล้วนะครับพี่ๆนี่ ก็ มันแปดสิบ เอ้ยมันสี่สิบเหลือแค่สี่สิบสี่สิบใช่สี่สิบ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าเหรอสี่สิบหมดแล้วนะครับพี่ๆก็เป็นคอลเลกชัน limited นะครับทำมาเพื่อคนที่รักสีข้าวจริงๆอยากกอดสีข้าวจริงๆขอเป็นตัวแทนแทนใจนะครับสีข้าวให้ได้ไปอยู่กับพี่ๆนะครับพี่ๆรับเลี้ยงได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ add ไลน์ไปที่ ไลน์ แอดอีสากนะครับพี่ๆมีไซส์สี่สิบห้า แปดสิบแล้วก็หนึ่งร้อยแต่ว่าตอนนี้ไซส์ใหญ่หมดแล้วนะครับพี่ๆอาจจะต้องเป็น pre-order สำหรับ อี พี นี้
บ๊ายบายใช่ไหมข้าวสากเฮ้ย